สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ต วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ พบกับผมนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะวันนี้ก็ปรับลงลบไป เจ็ดจุดเก้า จุดนะวันนี้ลบไป ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีปิดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม จุด แล้วก็ถ้าเกิดมาดู volume การซื้อขายถือว่ากลับมาต่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ สามจุดแปดห้า หมื่นล้านบาทนะ ถามว่าวันนี้เนี่ย มีอีเวนต์สำคัญอะไรระหว่างวันที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งเลยก็คือศาลปกครองสูงสุดเนี่ย มีคำสั่งให้ทางอดีตนายกนะครับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับชดใช้คดีจำนำข้าวเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปนะช่วงบ่ายเนี่ยก็เปิดทำการซื้อขายนะครับ ติดลบนะในช่วง ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการลงตามตลาดหุ้นอเมริกานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดูเนี่ย sector ที่หนุนดัชนีหุ้นไทยวันนี้เนี่ยนำโดยกลุ่มธนาคารนะฮะนำโดย BAY KTB นะกลุ่มชิ้นส่วนอย่างเช่น DELTA กลุ่มขนส่งอย่างเช่น AOT แล้วก็กลุ่ม Packaging อย่างเช่น SCGP นะครับส่วนกลุ่มที่กดดัชนีวันนี้เนี่ยโรงพยาบาลนะ BDMS BH CHG กลุ่ม ICT อย่างเช่น True Advance แล้วก็กลุ่มพลังงานอย่างเช่นปตท.สผ. ทีนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ ซิก้าบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี บวก หกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจเชื่อมโยงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าปรับเพิ่มขึ้นรับราคาบิตคอยน์นะครับที่ขึ้นไปแตะ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย เหรียญนะครับซึ่งเป็นระดับ all time high นะครับ ซึ่งเป็น ภาพของการที่มีแรงหนุนจากการที่วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยนะครับเตรียมลงมติในร่างกฎหมาย Genius Act ซึ่งเป็นร่างกฎหมายควบคุม stablecoin นะหลังจากที่สามารถผ่านการพิจารณาในเบื้องต้นจากคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาได้อันนี้เป็นปัจจัยหนุนตัวราคาเหรียญนะครับถัดมานะครับหุ้นน้ำมันปตท.สผ.ลบไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปตท.ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มน้ำมันเนี่ยปรับลงรับราคาน้ำมันดิบโลกนะครับ มีทิศทางขาลงระยะสั้นนะครับก็น้ำมันดิบเบรนท์ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยนะครับก็อ่อนตัวลงมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีแรงกดดันจาก อี ไอ เอ รายงานสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดว่าจะลดลง ถัดมานะครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะลบไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นปรับลงนะครับจากโทนการประชุมนะครับ ซี เอส จี นะครับเอ่อก็คือทางบริษัทเนี่ยนะครับมีการจัดการประชุมนะครับเป้าการเติบโตของรายได้ปีนี้ของบริษัทเนี่ยมีความท้าทายมากขึ้น ระยะสั้นเนี่ย quarter ที่สองนะกำไรเนี่ยไม่เด่นนะครับ แล้วก็ทิศทางกำไรสุทธิเนี่ยที่เรามองไม่เด่นเนี่ยก็คือคาดกำไรเนี่ยยี่สิบล้านบาทนะครับลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อ่าโทษทีนะลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว แต่บวก สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ คงมุมมองกำไรสุทธิปีนี้โต หกเปอร์เซ็นต์ นะกำไรจะไปดีก็คือช่วงครึ่งปีหลังนะเติบโต year on year half on half ตามทิศทางรายได้ ปัจจุบันราคาหุ้นเนี่ยนะครับลงมาซื้อขายต่ำกว่า forward พี อี นะซื้อขายที่ สิบเก้า เท่านะครับเชิงกลยุทธ์เรายังไม่แนะนำซื้อนะครับ หุ้นเนี่ยก็ปรับฐานลงมา ถัดมานะครับไทยออยล์บวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หุ้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับ รับ มุมมองทางบวกนะทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยออกบทวิเคราะห์ไปวันที่ สิบเก้า พฤษภานะครับเราคงคำแนะนำซื้อไทยออยล์นะครับ target price สามสิบสาม บาทนะครับ คาดกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยมีปัจจัยบวกเข้ามาหนุนทั้ง หนึ่ง ความคืบหน้าในผู้รับเหมาหลักช่วยลด overhang ของโครงการ ซี เอฟ พี สอง นะครับแนวโน้มกำไรที่ฟื้นตัวหลังจาก stock loss น้อยลง และค่าการกลั่นฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ ภาพของระยะยาวในธุรกิจหลักอย่างโรงกลั่นสร้างกระแสเงินสดได้อย่างต่อเนื่อง แถมยังมีupside นะจากต้นทุนส่วนเพิ่ม ซี เอฟ พี อาจจะต่ำกว่าคาดนะครับ สุดท้ายนะครับ กลุ่มเรือคอนเทนเนอร์นะ อาร์ ซี แอล บวกไป สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กลุ่มเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับมีปัจจัยหนุนจาก World Container Index นะฮะสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับ ซึ่งตัวเลขสัปดาห์เนี่ยจะประกาศคืนวันพฤหัสนี้นะก็ลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขจะออกมาในโทนในทางทิศทางแบบไหนนะครับ เก่งหลังเกมซูเปอร์เซ็ตมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ